เห็นมีข่าวลือว่าบิ๊กโจ๊กจะกลับมาค่ะ
ฮะ
มีข่าวลือว่าบิ๊กโจ๊กจะกลับสตชค่ะ จริงไหมคะ ฉีดมาเลยค่ะฉีดมาเลยค่ะ จริงไหมคะท่านนายกเรื่องบิ๊กโจ๊กอะค่ะ
เป็นเรื่องของกฎหมาย
เป็นเรื่องอะไรนะ
เรื่องกฎหมายเรื่องความตำรวจ
เป็นเรื่องกฎหมาย
ทำก็ต้องทำ ตีนเนาะ ครับแถลงไป
ที่ข่าวลือว่าท่านนายกลงนามนี่จริงไหมคะหรือว่าขึ้นอยู่กับทางตำรวจ
อะไร
ที่ลงนามให้บิ๊กโจ๊กกลับมาค่ะ
ไม่ใช่เป็นโรงแรมเป็นเรื่องของ ทางรัฐบาลไงสำนักนายกก็ต้องทำเรื่องมาไง ถ้าสอบแล้วมันยังไม่ได้ข้อยุติก็ส่งกลับไปถ้ามีอะไรสอบต่อที่โน่น
แล้วที่เขาเคยฟ้องนายกเหรอคะ
ก็เรื่องเขาดิผมก็ตามกฎหมายก็ว่าไป
แต่ว่าสามารถกลับมาได้ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกันนะ
แสดงว่าเรื่องราวในสตชนิ่งเรียบร้อย
มีปัญหาอะไรล่ะไม่มีปัญหา
ไลฟ์อยู่ไลฟ์กระเจิง
อะไรนะ ทำไม ก็เดี๋ยวมีขั้นตอนการทำประวัติอีกอะไรอีกมันจะรีบร้อนไปไหนแล้วเดี๋ยวก็ถึงเองเนี่ย ฮะ เธอต้องสนใจที่ว่าไม่ว่าจะใครมาก็ตามนโยบายเดิมมันก็มีอยู่แล้วแผนงานเดิมก็มีอยู่แล้วจะทำอะไรใหม่ก็ทำขึ้นมา คนใหม่อ่ะ ไม่ใช่ทิ้งของเก่าแล้วรื้อใหม่ทั้งหมดทำไม่ได้อยู่แล้ว ก็โควิดฉันไงล่ะฉันไม่ใส่แมสเนี่ย ใช่ไหม โธ่ วัคซีนเข้าปาก ให้โควิดเข้าปาก
ทำไมสะดุด2 วันแล้ว <laughs>
ไม่ดีทั้งส่ง